ให้ซึ่งว่าเมื่อกี้เราขอแล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการผู้ที่เรา ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมอโหสิกรรมนั้น ทั้ง ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลานของข้าพเจ้า ตลอดวงศาคณา ปฏิบัติแต่สิ่งตนัตตเย ปะปะราทัง ขมตุโก อุปัฏฐโว วาจายะ เจ้า จงงดซึ่งโทษล่วงเกิน
นั่งประจำที่นะคะผอ.คะเรียนเลยรับน้ำนะคะ แล้วจากนั้นท่านรองก็รดน้ำขอบ ค่ะเป็นบรรยากาศที่ชุ่มเย็นมากๆเพิ่งรู้กันวันนี้เองนะคะว่าใครแก่กว่าใครนะคะแล้วก็ได้ประกอบพิธีขอขมาสูงสุดนะคะก็เป็นโอกาสที่เราจะได้รดน้ำค่ะนี่ก็คือในช่วงเวลานี้นะคะขอให้แต่ละ
ขอให้ทุกอย่าง กลับไปยังที่ของคุณด้วย
ค่ะ ส่งมงคลให้กับครอบครัวของเราพี่น้องชาวรุ่นหลังมาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะใครที่เตรียมปืนฉีดน้ำมาเนี่ยอดใจรอสักครู่หนึ่ง รดน้ำดำหัวนะคะในช่วงนี้เนี่ยท่านรองนุกูลก็จะ นิมนต์นะคะเพลงแทนไทย ผู้สูงอายุนะคะผู้พี่น้องของเราค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเป็นภาพที่สวยงามนะคะ มาลัยข้อ ช่วยแกะให้ผอ.หน่อยค่ะของ ใครยังไม่ส่งน้ำพระบ้างคะเดี๋ยวเราจะ
เราได้แล้ววันที่ 13 จึงจะเป็นวันปีใหม่ไทยนะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวันที่